ชึบชึบ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับผมโก้อีกแล้วนะครับเอาเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงเห็นในเงาสะท้อนว่า มันเตี้ยไปหน่อย อ่ะโอเค ประมาณนี้อ่ะเพราะผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาเปิดกล่องเจ้า Adidas นะครับ วันนี้มาเร็วมากเลยเพราะว่าวันนี้ลาป่วยอยู่บ้านนะครับ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ กำลังลุ้นอยู่ขออย่าให้เป็นโควิดเลยช่วงนี้นักเรียนติดกันเยอะมากนะครับอ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่ผมจะแกะกันนี้คืออะไรนะครับ เสียงแปลกๆหน่อยขออภัยนะครับวันนี้ เอ่อ Adidas นะครับ โอ้เรียกว่าเป็น ไม่กี่ครั้งนะครับที่ผมสั่งตรงจากเว็บ Adidas มานะครับ เพราะว่าปกติ จะไม่ค่อยสั่งจากเว็บ Adidas สักเท่าไหร่ เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์สุ่มเสี่ยงในการจะโดนยกเลิกอยู่ประมาณนึง แถมราคาก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ด้วย แต่ว่ารอบนี้มันถูกจริงๆ จนผมแบบต้องซื้ออะ แล้วมันคืออะไรที่มันทำให้ผมตัดสินใจซื้อได้นะครับ มันคือ ถุงเท้าครับผม นี่ถุงเท้า Adidas นะครับทำไมมันใหญ่จังนะ เออใหญ่มากเลยนะครับ ถุงเท้าสามคู่นะครับลดแล้วเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ไม่ใช่สาระสำคัญแต่ขอขอแกะมาก่อนเอ้ยถุงเท้าจะว่าไปก็ ใช้ได้อยู่นะโอ้แต่มันยาวมากเลยอ่ะ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญสาระสำคัญคือเจ้าสิ่งนี้ครับผม <coughs> เบามาก Adidas Adizero Adios เก้า เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาห่อมาแบบ ห่อเหมือนทุเรียนเลยห่อข้างละแผ่นเลยอะ ว้า Adios เก้า นะครับ โห สวยงามสวยงาม Adios เก้า มันเป็นรองเท้า ซิ่งจากทางค่าย Adidas เฮ้ยผมต้องไปหยิบโปรสี่มาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหยิบโปรสี่มาแป๊บหนึ่งนะครับอุ้ยแต่โอ้โหสวยมากอะ แชฟนี่ ดูความหนาที่มันต่างกันดิ ต่างกันมากเลยนะ เนี่ย สามอันนี้สามเก้าสามสามใช่ไหม drop หก อันนี้ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบนะครับ drop เจ็ดบางกว่ากันมากแล้วก็โฟมเนี่ย โฟมของเจ้า Adios เก้า เป็น Lightstrike Pro นะเป็นผมดูเนื้อโฟมอ่ะคล้ายกับเนื้อโฟม Lightstrike Pro ของ Pro สี่แหละแต่ว่าจูนมาจับด้วยมือแน่นกว่ากันอยู่ พอสมควรเลยแน่นกว่านะครับแล้วก็มันเป็นรองเท้าซิ่งๆบางๆนะครับแต่จะไม่เหมือนทาคุมิเซนตรงที่ว่าตัวนี้จะไม่ได้มี Energy Rod นะครับนี่ จะเฟกเต็มที่เลยจะมีเป็นแผ่นพลาสติกตรงช่วงตรงนี้เป็นเหมือน Torsion System นะครับเป็น shank นะครับ ไนลอน shank เหมือนกับเจ้า Evo เอส แอล แล้วก็ตัวนี้มันจะบางกว่า Evo เอส แอล ด้วย Evo เอส แอล อ่ะมันจะหนาเท่าๆกับ Pro สาม Pro สี่ คือประมาณ สามเก้า สามสาม นะครับไอเนี่ยมันแค่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบนี่สลักมาเลยยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนของ Upper เนี่ย Upper เป็นผ้า Lightlock เหมือนกันเลยเหมือนของ Pro สี่นะครับ ทำให้ผมเลือกไซส์ ยี่สิบเก้าจุดห้า มาเท่า Pro สี่ เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะสั้นเหมือน Pro สี่ หรือเปล่าเนี่ยแต่คือ upper ในภาพรวมเหมือนของ Pro สี่ มากๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงการบุลิ้นเนี่ยมันจะมีความบุนุ่มมากกว่าอยู่ประมาณหนึ่งตรงส่วนนี้ นอกนั้นไอ้ตัวรูร้อยเชือกต่างๆนะครับ upper เนื้อผ้าแถบเนี่ย เหมือน Pro สี่ เลยนะครับ สกรีนข้างๆก็ Lightlock เหมือนกับของ Pro สี่ เลยทุกอย่างเลย upper เหมือน Pro สี่ เลยนะครับ ส่วน outsole นะครับก็ใช้ตัวส่วนของยาง Light Traction ซึ่งเป็นพูดตรงๆก็คือยางใสๆของรองเท้าจีนนั่นแหละเหมือนกันกับ Pro สี่ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะเต็มทั้งผืนเลยเป็น Light Traction เต็มผืนแล้วก็มี Continental ตรงปลายเท้าช่วยในเรื่องการ toe off อยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วยเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราทั้งหลายว่ายังเป็น Continental อยู่ส่วน insole นะครับก็ มาเหมือน Pro สี่ เลยบางๆตัดขอบคมๆอาจจะโดนกัดได้เล็กน้อยนะครับแต่หูแบบ อันเนี้ยจริงๆผมไม่อยากได้สีนี้ผมอยากได้สี โอ จี นะครับที่มันเป็นสีแบบ ขาวคาดดำอ่ะมันจะสวยผมเป้าหมายจริงๆของคู่นี้คือตั้งใจเอามาใส่เที่ยวนะแต่ว่า คู่นี้มันลดราคามันเป็นสีเลอะสีเคนยาสีเลอะดินเลอะฝุ่นคือสีนี้ซื้อมาไม่ต้องซักนะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็เลอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ถึงแม้จะดูเลอะหน่อยมันจะออกสีชมพูชมพูนะไม่ได้เป็นสีขาวนะครับชมพูชมพูหน่อยโอ้อะทีนี้อยากรู้เรื่องน้ำหนักขอไปเอาตาชั่งนะครับน้ำหนักในไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ยี่สิบเก้าจุดห้า ซี เอ็ม นะครับเดี๋ยวเทียบกับ Pro สี่ ด้วยนะครับเพราะว่าไซส์เดียวกันเทียบกันได้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ สองร้อยเจ็ด กรัมนะครับส่วนของ Pro สี่ Pro สี่ สองร้อยสามสิบหก กรัมนั่นก็คือเบากว่า Pro สี่ ไปอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า กรัมเลยนะครับ แต่มันก็บางลงเยอะด้วยนะคือคู่นี้จริงๆการออกแบบคือเป็นรองเท้าทำความเร็วระยะสั้นเอาไว้แบบ อ่าแข่งห้าโลสิบโลได้เอาไว้ interval ไว้ tempo ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ซ้อมเป็นแบบ รองเท้าแบบ daily ไม่มีแผ่นอย่างเงี้ยสำหรับคนชอบรองเท้าบางๆหน่อยเอาจริงๆมันก็บางพอพวก Rebel วี สี่ อะไรอย่างงี้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเอามาใส่เที่ยวหล่อๆก็ได้นะเพราะว่าผมกดมาจากเว็บ Adidas แค่ สองพันแปดร้อย เนี่ยมันถือว่าถูกมากเลยเอาตรงนี้มันก็มีจะงอยช่วย จับช่วยใส่เหมือนกันเหมือนกับของ Pro สี่ อืม Adios เก้า นะครับเดี๋ยวเรามาวิ่งกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวลองสวมใส่เลยดีไหม ลองสวมใส่เลยอ่ะถุงเท้าต้องถุงเท้า Adidas ด้วยไหม <laughs> แต่ถุงเท้า Adidas อันเนี้ยผมจะบอกว่ามันหนามากเลยอะ คงไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปใส่วิ่งสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมไปหยิบถุงเท้าวิ่งจริงมาดีกว่า วันนี้ขออภัยในความแบบดูติดๆขัดๆอะไรไปหมดนะ เสียงก็แปลกๆอะไรก็แปลกๆนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะครับ อ่า จึบจึบจึบ อ้าวใส่รองเท้าก็ใส่ผิดข้าง ไปหมดแล้วสมองสมองงงนะครับ มึนยาแก้แพ้ อ่ะ เท้าผมยาวยี่สิบแปดเซนนะ คู่นี้กลายเป็นว่าผมบวก ศูนย์จุดห้า มาจากรองเท้าไซส์ ยี่สิบเก้า ที่จะใส่ตามปกติก็ใส่เป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ อืม โอเค อู้ upper มัน อืม คิดถูกละที่ผมบวก ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่นะ ดูเหลือแค่นี้เอง เท้าผมยาวยี่สิบแปดนะ ใส่ สิบเอ็ดจุดห้า เหลือแค่เนี้ย น้อยนะ เหลือน้อยนะ เหลือน้อยก็ น้อยกว่าโปรสี่อีกนะเนี่ย เออ คือ คู่นี้ผมว่าบวก ศูนย์จุดห้า ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของผ้าไลล็อกเนี่ย มันทำการล็อกได้ดีนะครับ ไม่มีการว่ามันจะหลวมจะ มันเล็กกว่าโปรสี่นะ เอาจริงๆ เล็กกว่าโปรสี่นะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเทียบข้าง อีกข้างใส่โปรสี่ให้ดูเลย เอ้ย เล็กกว่าโปรสี่นะ คิดถูกมากๆเลยอะที่เพิ่มไซส์มา จริงๆไม่ได้คิดหรอก มัน มันเหลือแค่ไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า มันไม่มี สิบเอ็ด ก็เลยเอา สิบเอ็ดจุดห้า มา แต่ว่าเออ คิดถูก คิดถูกที่เอา สิบเอ็ดจุดห้า เพราะว่า มันเล็กจริงๆนะครับ เฮ้ย แต่ตัว upper ผมจะบอก upper ดีงามมาก มัน มันรู้สึกว่ามัน ล็อกกับเท้าเราแบบ กึ๊บเลยอะ กึ๊บเลย จะบอกผมเป็นแฟนค่าย Adidas มาก ผมชอบค่าย Adidas มาก ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะ เชือกมีแววจะสั้นเวลาร้อยละเนินลูป พูดถึงความไม่มีโครงเนี่ย โปรสี่ก็ใช่ย่อยนะ ในส่วนของส้นก็ไม่มีโครงเหมือนกัน อ่ะใส่เสร็จละ อืม อ่ะ โปรสี่อ่ะผมใส่แล้วผมเหลือเท่านี้ อ่ะ เหลือเท่ากันนี่ว่าสรุปอ่ะ นี่ อ่ะ อ่ะ โปรสี่เหลือเท่านี้ adios เก้าเหลือเท่านี้ อ่ะ adios เก้าเหลือน้อยกว่านิดนึง จึ๊กจึ๊กจึ๊กนึง แต่ในภาพรวมอ่ะ คือไซส์เท่าโปรสี่นะครับ ก็คือ เลือกใส่เท่าโปรสี่เลย ไม่ต้องเป็นต้องไปลดไซส์จากโปรสี่ หรือเพิ่มไซส์จากโปรสี่นะครับ ใส่เท่าโปรสี่ได้นะครับ เหมือน Adidas ปีนี้มา เป็นแนวทางเดียวกัน คือรองเท้าออกจากสั้น สัก นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลอง เหยียบย่ำกันดูดีกว่า ขออภัยด้วยเมื่อกี้วิดีโอ ตัดไปดับไปนะครับ แต่เนี่ยไซส์อ่ะดูดิ เหลือพอๆโปรสี่เลยใส่เท่ากันได้ พอมาเหยียบอย่างเงี้ย อ่ะ ลองย่ำๆดูนะ โฟมอ่ะมีแรงเด้ง แต่ว่ามันจะความนุ่มน้อยกว่าโปรสี่ชัดเจน เพราะมันบางกว่านะครับ นี่กดนี่จะเห็นว่าแบบ มันก็มีความนุ่มอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้นุ่มเยอะ แล้วก็รู้สึก ground contact ได้มาก รู้สึกชิดพื้น รู้สึกแบน รู้สึกมั่นคง ไม่มีการโค้ง ไม่มีการอะไร มัน <coughs> มั่นคงมากอ่ะ ผมว่าแบบใส่เดินในชีวิตประจำวันก็ได้นะ เพราะว่ามันแบบ มันไม่ได้จะผลักจะอะไรขนาดนั้นนะ มันออกแนวแฟตๆหน่อยนะ เออ ถือว่าโอเคนะเนี่ย สวยงามนะครับ สวยงาม สวยเลย เดี๋ยวต้องลองไปวิ่งแล้ว ผมว่าเดี๋ยววันไหน interval อาจจะลองใส่ดูด้วย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ารองเท้าซิ่งอย่างเงี้ย ถ้าแบบเอาไป interval จะเป็นยังไงนะ ผ้าไลล็อกเนี่ยใส่สบายสบาย ผมจะบอกเลยว่าใส่สบายมาก แต่ทรงมันจะดูเรียวกว่าเจ้าโปรสี่นิดนึงนะครับ ผมว่าทรงเรียวกว่า บวก ศูนย์จุดห้า เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ตรงไซส์อาจจะไม่รอด อาจจะเล็กไปสั้นไปด้วยนะครับ นี่จะเห็นว่านิ้วเท้าต่างๆผมนี่ก็คือแบบ เข้ากันพอดีเป๊ะเลยกับไซส์ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปวิ่งเสร็จจะมาเล่าให้ฟังกันว่าผมรู้สึกยังไงกับเจ้า Adidas Adizero Adios เก้า คู่นี้นะครับ แต่ว่าด้วยราคาที่ผมได้มา สองพันแปดร้อย เนี่ย ยังไงก็คือเอาใจผมไปเลย ผมชอบ Adidas อยู่แล้วนะครับ แล้วราคานี้คุ้มค่านะครับ เว็บ Adidas ไม่รู้ยังลดไหม ลองไปดูถ้ายังลดก็สอยกันเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ